วันนอร์บอก ก้าวไกล ยังไม่แจ้งชื่อ ชัยธวัช เป็นผู้นำฝ่ายค้านชี้พรรครบรับได้ไหมหาก รองอ๋อง ยังอยู่ในตำแหน่ง วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่รัฐสภานายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงกระบวนการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหลังจากนายชัยธวัชตุลาธน สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้รับเลือกตั้งให้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ว่าพรรคก้าวไกลต้องแจ้งผลการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เมื่อกกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้วจะแจ้งมาที่รัฐสภาอีกครั้งเพื่อดำเนินการโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านต่อไป ส่วนจะเป็นช่วงใดนั้นขึ้นอยู่กับการรวบรวมเอกสารหลักฐานของพรรคก้าวไกลเพื่อยื่นต่อกกต.และรัฐสภาจะดำเนินการต่อจากนั้นโดยเร็วที่สุด เมื่อถามว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอาจมีปัญหาติดขัดที่ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งของนายปดิพัทธ์สันติพาดาซึ่งเป็นสสพรรคก้าวไกลเหมือนกันนั้นนายวันนอร์กล่าวว่าไม่ใช่ความติดขัดของสภาอยู่ที่พรรคก้าวไกลและนายปดิพัทธ์เองที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้ทางสภานำความขึ้นกราบบังคมทูลและโปรดเกล้าผู้นำฝ่ายค้านต่อไปซึ่งเป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญและคิดว่าทางพรรคก้าวไกลและนายปดิพัทธ์คงจะทำเรื่องต่างๆให้มีความเรียบร้อย เมื่อถามว่าหากพรรคก้าวไกลขับนายปดิพัทธ์ให้ไปอยู่พรรคการเมืองอื่นเพื่อรักษาเก้าอี้ทั้งสองตำแหน่งไว้จะถูกโจมตีว่าเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ประธานสภากล่าวว่าการวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสภาและสภาก็ต้องงอปฏิบัติตามส่วนสสฝ่ายรัฐบาลจะรับได้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของฝ่ายรัฐบาลแต่สำหรับสภาเองสามารถพูดได้ว่านายปดิพัทธ์ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีร่วมมือกับฝ่ายสภาได้แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตา ตัดสินใจของพรรคก้าวไกลและนายปดิพัทธ์